ครับสวัสดีครับน้องส้ม
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรา ขอชมอีกหลังหนึ่งหลังนี้สวยมากวันนั้นเราถ่ายยังไม่เสร็จ
ได้เลยค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ
ส่งอะไรแล้วน้องส้มวันนั้น
ทรงปัญญาแฝดค่ะ
ปัญญาแขวนนะ
ใช่ค่ะ
สูงเท่าไหร่หลังนี้
หลังเนี้ยสูงประมาณ1 เมตรค่ะ
แล้วลูกค้าต้องการสูงได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
ได้เปลี่ยนได้ค่ะ
โอเคครับนี่คือบ้านทรง
ปัญญาแฝด
ไปดูด้านในดีกว่าครับ
ได้เลย
ไม่ได้คลิปเก่านะท่านผู้ชมวันนั้นขวาก็วางตรงนี้ใช่ไหมน้องส้ม
อ๋อ ตอนนั้นมาฝากไว้อย่างนี้ค่ะแต่ที่ย้ายใช่ย้ายมาฝากไว้ตรงนี้
อ๋อขวางหลังนี้อันนี้มาขวางหลังนี้โอเคฮะไม่เป็นไร ฮะฝาเฟียมนะเอามาแปะวางไว้โอเคครับเสาอะไรลูก
เสานี่เป็นเสา
เสาเหลี่ยมเสาเหลี่ยมเสาใหญ่หน้าเจ็ด
เหลี่ยมค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยววัดให้ดูเลยหน้า7ค่ะ
หน้าเจ็ดนะท่านผู้ชม หน้าเจ็ดนะฮะจริงๆแล้ว8 นะฮะแต่กรอลงมาเหลาลงมาก็
ใช่
กลายเป็น7 7ก็ใหญ่กว่า 6ปกติบ้านน็อกดาวน์ก็ทำมัน6ใช่ไหม
ค่ะ ใช
แต่นี่เล่นจัดหนักเลยท่านผู้ชมดูฮะใต้ถุนบ้านไม่ต้องโม้นะฮะดูฮะ
่
เหลาเกลาทุกรอดเลยนะ ฮะสูง1 เมตร
ค่ะ
นะต่างระดับอยู่นิดหนึ่งไหม
ค่ะเล่นระดับต่างระดับค่ะเพราะว่าตรงกลางเป็นระเบียงกลางใช่
ฝั่งนู้นต่างไหม อ๋อโอ้โหเสาใหญ่นะฮะเปลี่ยนให้มันสูงได้ใช่ไหม
เปลี่ยนได้ค่ะ
ครับผมนี่ตรงนู้นมีตรงนู้นอ่ะตรงมุมนู้นคืออะไรห้องน้ำเหรอ
ลูกค้าสั่งเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว ค่ะ
โอเคครับมาดูตัวบ้านหน่อยน้องส้มมาหาอานี่
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรอาพูดไปตัดอีกทีนึง นี่คือช่วงหน้าบ้านนะ
ค่ะหน้าบ้าน
มีหยดน้ำ ส่งปัญญา
สมบัญญาค่ะ
มีตะเข้เรียบร้อยเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เล่นลวดลายด้านบน นะท่านผู้ชมอย่าว่านะมันใกล้ตัวบ้านมากอ่ะมาด้านขวาก่อนน้องส้ม
ด้านขวา
ฝาเฟียมนะท่านผู้ชม
ฝาเฟียมค่ะฝาเฟียมทั้งหลังเลย
ลึกเท่าไหร่เนี่ย ลึกไปข้างหลังเนี่ยเท่าไหร่
ถ้ารวมอันนี้ด้วยก็จะ9 เมตรค่ะ ถ้ารวมส่วนต่อเติมเนี่ยข้างบน
เอานำอาไปหน่อยนำอาไปดูไอ้ห้องตรงห้องน้ำหน่อย
ได้เลย ตรงห้องน้ำอันนี้ลูกค้าสั่งต่อเติมเพิ่ม อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชม
นี่ยังไม่เรียบร้อยดี
ให้เห็นกันเลยนะนี่คือปอกเปลือกด้านหลังเลยครับ
ค่ะ
อันนี้คือต่อเติมเป็นห้องน้ำกับห้
ครัวค่ะ
องครัวนะ
ใช่ค่ะ
ลึกไปเท่าไหร่เนี่ย
อันเนี้ย2 เมตรค่ะ
2 เมตรเนาะ
ใช่แล้วก็ยาวไปนู่นนะ9
โอเคครับ
เมตร
ลูกค้าอยากได้ดัดแปลงใหม่ไม่เอาห้องน้ำได้นะ
ได้ค่ะ
โอเคฮะไปด้านหลังไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชม
เอาไม่ได้
เชื่อไหม
ไม่ได้แล้วค่ะต้องไปอีกทางด้านหนึ่ง
เดินไม่ได้นะฮะไอตัวนั้นไม่เกี่ยวนะฮะคือทำยื่นออกไปนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมดูฮะให้เห็นไอเขาเรียกจันทันกันไปเลย
ค่ะ ด้านทันใช่ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมดูจันทันก่อนนะ ไม่ใช่ใช้ไม้ดื้นเล็กนะ โห ประมาณ2เท่าไหร่ลูก
จันทันเนี่ยก็จะเป็นหน้า5ค่ะ
ใหญ่เนาะ หน้า5หรือหน้า6 อามองแล้วเหมือนหน้า 6นะลูก
หน้า5 หน้า 6 ค่ะเดี๋ยวนี้ต้องขึ้นไปวัดดูอีกทีหนึ่ง
จันทันใหญ่นะท่านผู้ชมคือไม่เอา 3หน้า2
ใช่
3นะฮะ
ค่ะ
คือเราไม่อยากพูดโครงการอื่นนะเราพูดเฉพาะโครงการเรานะ
ค่ะ
รับผิดชอบต่อสังคมต่อลูกค้าจริงๆนะท่านผู้ชมดูไม้ตำหนิน้อยมากครับท่านผู้ชมอ่ะเราไปด้านในดีกว่าน้องส้ม
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
นี่คือช่วงด้านหน้านะน้องส้มเนาะ ด้านข้างฝั่งซ้ายเราไม่ต้องไปแล้วนะเพราะไม่มีสิ่งกีดขวางเยอะ
ค่ะ
นะมี
นี่ก็จะเจอบันได 5ขั้นมีประตูกันน้องหมาค่ะ
ประตู บันน้องหมาด้วย
ใช่
กว้างเท่าไหร่เนี่ย
บันไดกว้าง1 เมตรค่ะนี้
กว้าง1 เมตรแล้วก็กี่ขั้นบันไดอ่ะ
ค่ะ 5ขั้นบันได
5 ขั้นเขาประมาณ1ความสูง1 เมตรมันก็อยู่ที่ประมาณ5ขั้นอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอ้โหขึ้นมาถึงก็นี่เลยฮะ
ขึ้นมาเจอระเบียง
ลึกเท่าไหร่
ขนาดกว้าง5 เมตร 50ลึกมา2 เมตรมีพนักพิงตัว L ค่ะ
5 เมตร 50ลึก2 เมตร
ค่ะ
ลูกเล่นนะโหเด้อกระดาษตรงระเบียงนะ
ค่ะเป็นฝ้าหลุม
โอ้โหทำเหมือนในห้องเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ก้าวแบบ
เข้าลิ้นบางใบ
ก้าวลิ้นบางใบนะการตีแบบนี้ท่านผู้ชมและมีไฟด้วยตัวนี้มีไฟด้วยนะฮะจริงๆแล้วการใช้ไฟนี่มันอยู่ที่ลูกค้านะต้องการหรือไม่ต้องการเนาะหรือว่าจะไปทำเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ทำเองก็ได้หรือให้ทางร้านจัดการให้เลยก็ได้
นะฮะจือจะเอายังไงคือบอกพะเยาได้หมด
ค่ะ
อ่ะปิดประตูให้อาหน่อย พื้นที่ใช้สอยก็ถือว่ากว้างนะฮะ5 เมตร 50 คูณ 2 เมตรนะก็ตรงระเบียงด้านหน้า โอ้โหนี่ลูกเล่นเลยครับท่านผู้ชมดูฮะ ตรงนี้ก็เป็นรางน้ำใช่ไหมลูก
ตูนี้ ค่ะเป็นรางน้ำเพราะว่าเป็นบ้านแฝด
เป็นรางน้ำนะ รางน้ำก็ ใช้อะไรอ่ะรางน้ำสแตนเลสไหม
รางน้ำสแตนเลสอย่างดีค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมกิติรู้แล้วครับแต่ว่า อยากให้น้องส้มตอบ
ค่ะ
ประตูบานใหญ่จัง
ประตูบานใหญ่กว้าง
ไม่มีกระจกเลยเนาะ
ไม่มีกระจกค่ะ
ดีแล้วฮะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้ามีกระจกมากก็ไม่ดีไอ้ตัวเนี้ยจะเห็นว่าเป็นไม้หมดเลยเป็นเฟียม
ไฟค่ะ
ลูกเล่นจัดหนักเลยฮะกว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่อีกทีหนึ่ง
ตรงนี้เนี่ยกว้าง2 เมตรแล้วก็ยาวไป7 เมตรค่ะ ค่ะอันนี้เป็นโถงทางเดิน
จริงๆก็คือ ก็เรียกตัวเชื่อมนะตัวเชื่อมระหว่างห้อง
ค่ะตัวเชื่อม ค่ะ
นะฮะไอ้ตรงนู้นก็มีประตูด้วยใช่ไหมเปิดไปห้องครัวกับห้องน้ำ
ใช่ตรงนี้จะ อันนี้จะเป็นประตูเปิดเป็นห้องครัวแยกไปครัวกันห้องน้ำ
เนี่ยท่านผู้ชมนะฮะมีลูกเล่นนะจัดหนักจริงๆพะเยาฮะนี่ขนาดคือใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์หมดเลยนะ
ใช่
แล้วก็ออกแบบได้สวยกลมกลืนกับตัวบ้าน น้องส้มฝั่งด้านซ้ายนี่คือห้องอะไรลูก
ห้องนอนใหญ่ค่ะ
ห้องนอนใหญ่ฝั่งด้านขวาลูก
เป็นห้องนอนเล็ก2ห้อง
ดูห้องนอนใหญ่เลยลูก
ค่ะ ได้ค่ะ
ประตู
ประตูนี้ก็จะเป็นบานเปิดค่ะ
บานเปิดเนาะ
ใช่ค่ะเป็นลูกพับ
นี่ฮะ ใช่ฮะท่านผู้ชมดูนะก็คือที่เราเปิดแบบนี้ก็มันออกมาพื้นที่ก็ไม่ถือว่าเกะกะนะเพราะว่ามีตัวเชื่อมอยู่
เปิด ใช่ค่ะ
ครับผมนะน้องส้มมาถึงห้องนี้ก็คือห้
นอนใหญ่เดี๋ยวเปิดหน้าต่างนิดนึงค่ะ
องนอนใหญ่ สว่างแล้วท่านผู้ชมดูนะ นี่ฮะโหกว้างเลยนะห้องนอนใหญ่เนี่ยน้องส้ม
ค่ะกว้าง3 เมตร 50แล้วก็ยาวมา5 เมตรค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมนี่น้องส้มเปิดแล้วนะคือหน้าต่างรอบ ห้องนอนใหญ่ นะฮะ 3 เมตร 50 คูณ
3 เมตร50คูณ5เมตรค่ะ
ใหญ่มากครับท่านผู้ชมถือว่ากว้างขวางโดยเฉพาะ ดูระบบไฟนะฮะนี่แสแถบนี่
ค่ะ มีดาวไลท์มีโคมมีพร้อมปลั๊กสวิตช์เรียบร้อย
มีดาวไลท์แล้วก็ แล้วตีฝ้าเพดานแบบหลุมใหญ่เลยนะเพราะมันห้องใหญ่
ค่ะใหญ่เลยเพราะเป็นห้องใหญ่
โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมดู
แล้วสังเกตดูฝ้าจะเป็นไม้แผ่นใหญ่เลย
ดูก่อนนะดูก่อนไม่ลึกมากนะน้องส้มนะ
ค่ะ ไม่ลึกค่ะ
กี่เซนได้อะลูก
เดี๋ยวหนูวัดให้นะคะ
กี่เซนนะ
เนี่ยประมาณ13 12เซนได้
น่าเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะคือถ้าลึกมากมันก็ดูแล้วมันไม่สวยเนาะ
ค่ะ ไม่สวยค่ะ
นะ เราไม่ได้ว่าโครงการอื่นนะแต่โครงการพะเยาเนี่ยพยายามแบบทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจจริงๆนะท่านผู้ชมกิติก็พยายามสอดส่องหาตำหนิเราหาตำหนินะไอ้ความสวยมันมีอยู่แล้วเราหาตำหนิให้ท่านผู้ชมวิจารณ์และคอมเมนต์มาด่าได้เลยฮะ กิติสกินแล้วครับท่านผู้ชมไม่งั้นไม่กล้าถ่ายให้ดูแบบขนาดนี้นะท่านผู้ชมนี่คือห้องนอนใหญ่ฝ้าเพดาน โอเคน้องส้ม พาไปดูด้านหลังหน่อยมันคืออะไรฮะ
ได้ค่ะด้านหลังเนี่ย
อ๋อช่องนี้ก็คือมี
มีประต
โหนี่ฮะ
ูสำหรับเปิดออกไปอันนี้เป็นห้องน้ำซ้ายมือนะคะ
ครับผมท่านผู้ชมอย่าว่านะยังไม่เสร็จ
ตรงกลางเนี่ยจะเป็นครัวแล้วก็ริมโน้นนะที่เราไปเมื่อสักครู่นี้ตรงนั้นนะลูกค้าเตรียมไว้เป็นห้องเก็บของค่ะ แต่อันนี้นี่เราเพิ่งต่อเติมเพิ่มมามันก็เลยจะไม่เรียบร้อย
โอเคครับ อ่ะไปห้องอื่นนะฮะ
ค่ะแล้วก็ระหว่างเดี๋ยวโชว์ตัวนี้นิดนึงค่ะ
ประตูแบบเฟี้ยม
จะเป็นบานเฟียมใช่ก็คือเวลา
พับปิดเปิด ขวางซ้าย2พับ
ใช่ค่ะ
ขวางขวาอีก2พับ
ใช่ค่ะเห็นไหม
โอเคครับมีกลอนด้านบนด้านล่าง
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ใช่ มีกลอนทั้งบนทั้งล่าง
ทุกบานที่พับก็คงจะมีกลอนให้อย่างนี้ครับแบบนี้ก็เรียกว่าเฟี้ยมพับนะ
ใช่ค่ะหรือว่าหน้าถัง
ประตูแบบเฟี้ยมพับ
ถ้าภาษากำแพงเพชรเขาจะเรียกหน้าถัง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
หน้าถังเหมือน
หน้าถัง
หน้าถังบ้านเฟียม
หน้าถังคือ
เหมือนร้านค้าสมัยโบราณบ้านโบราณสมัยก่อนเขาจะเรียกแบบนั้นที่เขาจะร้านค้าเขาจะพับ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 เก็บ
อ๋อนะฮะ นี่คือผู้รู้จริงๆนะก็คือน้องส้มนะน้องส้มห้องนอนห้องที่2
นะคะ ค่ะ ห้องน้ำห้องที่สองเนี่ยขนาด3เมตร50คูณ3เมตร50ค่ะมันจะเป็น
ห้องใหญ่เนาะ
ห้องใหญ่มันจะเชื่อมกันแล้วก็มันจะ สามารถแบ่งได้ด้วยบานเฟียมเนี่ย
ห้องนี้กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เฉพาะห้องนี้
3 เมตร50คูณ3เมตร50
เอาอีกแล้วท่านผู้ชมพะเยาค้าไม้ทำแบบนี้ครับเปิดทะลุกันได้ครับ
ค่ะ
ก็เรียกหน้าถัง
ค่ะหรือว่าบานเฟียม
บานเฟียมอ้าวได้ศัพท์ใหม่นะจากน้องส้มนะ
ค่ะ
น้องส้มเปิดเลยลูกอยากเห็นความสว่าง
ค่ะ อันนี้ก็จะเปิด
เปิดแล้วนะ โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชม นี่ฮะอ้าวน้องส้มฝ้าเพดาน
ฝ้าเพดานก็จะตีแบบแปดเหลี่ยมค่ะเข้าลิ้นบางใบมีฉนวนกันความร้อนให้เรียบร้อยค่ะ
โอ้โหเนี่ย อย่างที่ผมบอกน้องส้มบอกประมาณ12 เซนนะท่านผู้ชมดูนะและความพิเศษของห้องนี้ก็คือเปิดทะลุกันได้นะซึ่งโอ้โหจะเห็นโครงการที่ทำแบบนี้นี่หายากเราไม่เข้าประตูหน้าแล้วนะเราเข้าอีกห้องหนึ่งคือทะลุกันได้โอเคฮะเพื่อนๆมองออกอ่ะหน้าต่างโชว์หน่อยลูกมันมืด
หน้าต่างเนี่ยอันเนี้ยพอดีติดเฟียมที่ว่ามีอยู่ใช่
อ๋อปิดเฟียมข้างนอกเมื่อกี้ท่านผู้ชมอย่าว่านะไปด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ เปิดทะลุกันได้เกิดว่ามีงานเลี้ยงสังสรรค์ภายในบ้านภายในครอบครัวก็ทะลุเลย
ค่ะ ใช่ เปิดโล่งได้ค่ะ
ครับผมเฟียมทั้งนอกข้างในนี่บรรยากาศนะฮะอาจจะมืดนิดหนึ่งห้องนี้อย่าว่านะท่านผู้ชมนะน้องส้มห้องนี้กว้างเท่าไหร่ลูก
3 เมตร 50คูณ3 เมตร 50ค่ะพื้นเป็นมะค่า
ท่านผู้ชมดูนะฮะ ผมต่ำสุดแล้วนะฮะโอ้โหไม้มะค่าและลวดลายนี่สวยแล้วไปหามาจากไหนนะเนี่ยบ้านไม้แบบนี้เนี่ย
ก็รื้อบ้านเก่าค่ะแล้วก็จะเก็บสะสมไว้สำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าของพะเยาจริงๆส่วนมากเลยจะเน้นเป็นไม้มะค่าส่วนใหญ่
นี่ฮะคำยืนยันของน้องส้มนะฮะน้องส้มลงไปด้านนอกดีกว่า
ได้
เป็นไงครับท่านผู้ชมบ้านทรงปั้นหยาอีกหลังหนึ่งของพะเยาคาไม้
ค่ะ ค่ะ
สรุปบ้านหลังนี้ฟังนิดหนึ่ง
สรุปนะคะบ้านหลังนี้นะคะกว้าง 9 เมตรค่ะแล้วก็ยาวไป 9 เมตรประกอบด้วยห้องนอนเล็ก 2 ห้องขนาด3เมตร50คูณ3เมตร50 2 ห้องแล้วก็มีห้องนอนใหญ่ขนาด3เมตร50คูณ5เมตร
อืม
1 ห้อง
อืม
มีห้องน้ำขนาด2คูณ2เมตร50
อืม
แล้วก็มีห้องเก็บของขนาด2เมตรคูณ2เมตร50แล้วก็มีห้องครัวขนาด2เมตรคูณ4เมตรมีระเบียงหน้าขนาด5เมตร50คูณ2เมตรค่ะ
อืม
พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก <laughs> ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆบ้านทรงปัญญาหลังนี้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
สั่งทำได้เลย
สั่งทำได้เลยค่ะหรือว่าลูกค้าต้องการเปลี่ยนจากบันได5ขั้นเป็นยกสูงเนี้ยสามารถมาสั่งได้เลย
โอเคครับสรุปให้ฟังนิดนึงครับหนึ่งระเบียง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งห้องรับแขก
ค่ะ
แล้วก็
สองห้องนอน
สองห้องนอนจริงๆห้องรับแขกเนี่ยเราดัดแปลงเป็นห้องนอนใหญ่ไปเลย
ได้ห้องนอนใหญ่ได้
โอเคครับแล้วก็มีหนึ่งห้องรับห้องครัว
ห้องน้ำห้องครัว
โอเคครับ
แล้วก็มีห้องเก็บของค่ะ
สุดยอดจริงๆ9คูณ
9คูณ9 เมตร
โอ้โหใหญ่มากเราคุณดูนะผู้ชมจะรู้ออกมาเป็นตารางเมตรครับใหญ่จริงๆครับราคาดูหน้าคลิปวิดีโอ
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมอีกแล้วครับอีกหลังหนึ่งโอ้โหจัดหนักยังมีหลายหลังเราไปอีกหลังหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ยังมีหลายหลังค่ะเดี๋ยวติดตามต่อไปนะคะ
นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคลิปต่อไปนะสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ